สวัสดีนะคะ คลิปนี้พามา ชมของชำร่วยกระเป๋านะคะ กระเป๋าใส่สตางค์ค่ะ ของชำร่วยงานแต่งนะคะ อันนี้ค่ะ งานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่ได้หมดนะคะ นี่ดูกระเป๋ากันนะคะ อันนี้ป้ายชื่อค่ะ ป้ายชื่อ ป้ายชื่อก็ทำแบบนี้นะคะ มาใส่ นี่ค่ะ เที่ยวนี้ทำ300ใบนะคะ นี่ค่ะ เยอะมากค่ะ 300 ใบ สนใจติดต่อได้นะคะ สนใจติดต่อได้ค่ะ ราคาไม่แพงค่ะ ติดต่อผ่าน Facebook อนุพิญญาการพิมพ์นะคะ ติดต่อสอบถามได้ค่ะ